ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวไปดูกันครับผม
ไม่มีคนอยู่
หนึ่งไม่มีคนอยู่ ไม่มีคนอยู่ นี่ครับ ข่าวเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะ ไม่หมดครับเจ้าเป็น 8J ไปร้องต่อ ฮะ
เรียกเขาดิ ไม่เปิด
เขากำลังทำดินอยู่ นี่เลยนะ
รอแป๊บนึง
บ้าลุงสิทธิ์อยู่นี่นี่เอง ใช่ลุงสิทธิ์มั้ย ใช่ครับ 9เกียน โอ้ ได้14ได้ซะมั้งเนี่ย รวมหมดอ่ะ
กี่อุ้ม
อันเนี้ย
ไม่อุ้มไม่เต็ม
4อุ้ม5 6เนี่ย
ไม่เต็มมันไม่เต็มอุ้มเลย ยาวนี่สี่ ห้าอุ้ม
หมดเลย เออออกไปดิ บ้าโหดเฮ้ย เสียงยังโหดอะ ไปครับ เหตุตรงไหน ฝนมาแล้วเนี่ย นี่ครับ ก็ โอ้ เยอะนะครับ9เกียน เอ้ย วบ ตั้ม ไปครับ โอ้สวยจัด เอาเรื่องครับ ฮีโน่ FM3H เอ้ย ไม่ช
ไม่แล้วไม่ไปห้า
อบคันนี้ ชอบคันนี้ ฮะ สวยจัด ว่าถ้าเกิดจัดนาซาดีๆสวยเนี่ย โอ้ผมเก่งมาครับ เยอะผมเก่งมา ว้า ไป
คลิปนี้ไม่ยังไม่หมด มีอะไรอีกไม่หมด ต่อไปเนี่ย
ต้องไปตัดช็อตพี่ออกอีก
บอกไง ของผมอย่างกลาครอบเลยว่า ชื่อหาพัน
มัน ยังไม่หมดครับ
ยังครับ เหลืออีกหน่อยหนึ่งอ่ะ
ไอ้หน่อยอ่ะ
เร็ว
อีกเกียน ต้องดูลุงเก่งอีก9เกียน18ทั้ง ไป6,900ครับ
ได้เท่าไหร่
6,900 9เกียน8 68ครับ
ได้ 68
นะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็บ๊ายบายครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
ผมเปรี้ยวเองครับ
เจอกันนะครับ ขอบคุณครับ